EP นี้เดี๋ยวมาร่างโครงอันนี้กันครับ เตรียมพร้อมไว้ลงเงาของใส EP หน้า แต่สิ่งที่มันยากของอันนี้คือนี่เลย โอ้โหฉลากมีเทคตัวหนังสือเยอะแยะพวกนี้จะเขียนยังไง ตามไปดูในคลิปครับ กลับมาเจอกันใน Art Trick นะครับ ถ้ายังไงดูแล้วสนุกมีประโยชน์เนี่ยครับ ฝากกันช่วยกด subscribe ให้เราหน่อยแล้วกันนะ จะได้มีกำลังใจทำกันไปต่อยาวๆครับ หรือว่าถ้าเกิดอยากจะไปเร็วกว่านี้ อยากจะให้มันตรงจุดกว่านี้ นี่เลยครับ มาที่นี่เลย Le Art Studio ตั้งอยู่ที่ซอย3เสน9ข้างๆ โรงเรียนเซนคาเบียน รถไฟฟ้าตอนนี้ที่ใกล้ที่สุดก็คือ MRT สิรินธรลงรถไฟฟ้าปุ๊บข้ามสะพานสังฮีมาก็ถึงแล้วครับ มาเรียนกับพวกเราตัวๆเนี่ยโอ้โหยังไงมันไปเร็วกว่าอยู่แล้วครับ ในนี้มันลงได้แค่อาทิตย์ละคลิปไง อีกอย่างนะครับเวลาเรียนศิลปะจุดดีจุดด้อยของน้องๆแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน มาเจอตอนที่พวกเรามีชีวิตอยู่ พวกผมก็จะได้ช่วยดูเป็นรายบุคคลไปว่า เอ้ยน้องคนนี้ดีตรงไหน แล้วขาดอะไร จะไปช่วยอุดรูโหว่ได้ยังไง แล้วตอนนี้ครับ Le Art Studio ได้เปิดเว็บไซต์ใหม่ พิเศษสุดๆไปเลยครับ มีโปรดีๆสำหรับน้องๆม.3 ถึงม.5 ที่อยากจะเริ่มเรียนศิลปะอยู่ด้วยนะครับ ฉลองเปิดเว็บไซต์ใหม่ไงลดเยอะจริงๆ สนใจยังไงครับ นี่ชื่อเว็บไซต์เราอยู่ตรงนี้ครับ ลองเข้าไปดูกันก่อน EP นี้นี่ครับยังอยู่กันในเรื่องของใส ผมคิดว่าจาก EP ที่แล้วเนี่ยมันน่าจะมีคนที่ยังงงๆกับของใสอยู่บ้างแหละ ดังนั้นครับวัตถุชิ้นนี้ไอความใสผมยังไม่เพิ่มความยากเข้าไปละกัน ให้ลองลงวัตถุใสดูอีกชิ้นหนึ่งเป็นการทวน แต่ยังไงครับทุกวัตถุมันต้องมีจุดยากขึ้น วัตถุชิ้นนี้มันจะมีจุดยากอยู่ 2 อย่างก็คือ 1 โครงครับมันก็จะมีความซับซ้อนขึ้น อีกจุดที่ยากก็คือนี่ไอฉลากนี่ครับอย่างไอพวกตัว Font ตัวหนังสือ เดี๋ยวต่อไปแม่งมีโลโก้ด้วยพวกนี้จะวาดยังไงให้มันเป๊ะและไอพวกตัวหนังสือเล็กๆนี่โอ้โหผมต้องเก็บไหมบางทีตั้งไว้อยู่ไกลผมก็ยังมองไม่เห็นเลย ก็นั่นแหละ EP นี้เดี๋ยวมาสอนวาดกันครับตามไปดูได้เลย โครงอันนี้ครับดูดีๆไม่ยาก ก็คือเป็นทรงกระบอกค่อนข้างจะธรรมดาธรรมดา ซึ่งเราก็จะเห็นวงรีหลักๆเลยเนี่ยสองวงก็คือวงรีปากกับวงรีก้นแต่ว่ามันก็ยังมีวงรีซ่อนอยู่อีก 2 วงครับที่มันจะช่วยทำให้ไอ้ทรงกระบอกเนี่ยมันวาดง่ายขึ้น ก็คือวงรีที่มันมีขนาดพอๆกับวงปากเนี่ยอยู่ 1 อัน ตรงช่วงคอขวด ซึ่งเวลาจะใส่วงรีอันนี้มาควรต้องใส่ให้มันเต็มวงเลย บางคนไปแค่ขีดอย่างเงี้ยในที่นี้อาจจะไม่ work เพราะเห็นป่าว่าจากรูปเนี่ยครับไอ้วงรีช่วงข้างหลังเนี่ยมันมีผลกับแสงเงาด้วย ซึ่งมันจะดูสว่างสว่างขึ้นมา ดังนั้นทำให้ใส่ให้เห็นวงรีข้างหลังเวลาลงเงามันจะได้ง่ายขึ้น ทีนี้ไอ้ช่วงตัว body นี่ก็เหมือนกันมันก็มีวงรีซ่อนอยู่อีกวงหนึ่งซึ่งมันก็จะมีขนาดที่เท่าๆกับตัววงรีก้นเลยเพราะดูจากโค้งเนี่ยจะเห็นได้ว่าจากตัวก้นเนี่ยครับเราสามารถยิงเส้นตรงๆขึ้นมาได้ จนถึงวงรีอันนั้นที่มันซ่อนอยู่ครับคือแม่งใสมากจนมองไม่เห็น จะต้องกะด้วยสายตาเองว่ามันอยู่ตรงไหน ดังนั้นนี่เหมือนเดิมใช้จินตนาการขั้นสูงมันจะอยู่ตรงที่ผมแสดงเส้นไว้ให้อยู่นี่แหละนะแต่ว่าถ้าเกิดไปดูเองมันไม่มีเส้นก็ต้องดูให้ออกว่ามันอยู่ตรงไหนวะแล้วหลังจากนั้นครับเราค่อยเชื่อมวงรีเล็กกับวงรีใหญ่ด้วยเส้นโค้งซึ่งตรงนี้ต้องดัดเองเป็นอันจบโค้งง่ายๆก่อนใส่ detail ตอนเริ่มต้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปใส่ฉลากก่อนตัดมันทิ้งไปขึ้นโครงให้ถูกครับเดี๋ยวฉลากมันตามมาเองขนาดภาพรวมผมไม่บอกแล้วนะว่ามันต้องใหญ่แค่ไหนทำจนแบบโอ้โหเลย advance มาแล้วแต่ว่าโดยปกติเนี่ยถ้ามันเป็นทรงกระบอกทั่วไปก่อนหน้านี้ผมมักจะขึ้นจากช่วงปากก่อนใช่ไหมครับเพราะว่ามันวัดความสูงได้ไงแต่อย่างในที่นี้ตูดซึ่งมันเป็นวงรีเนี่ยมันก็มองทะลุได้ก็คือวัดระยะความสูงตรงตัวก้นได้ถ้าวัตถุนี้ผมจะเริ่มใส่วงรีจากตัวก้นก่อนเพราะว่ามันเป็นวงรีที่ค่อนข้างใหญ่แต่อันนี้ผมหาขนาดภาพรวมมันมาก่อนนะน่าจะประมาณนี้ทีนี้ผมวัดตูดมันน่าจะสูงประมาณนี้แล้วก็ใส่วงรีเข้าไปก่อนถึงแม้มิติมันจะบิดเบี้ยวยังไงให้เราใส่วงรีเต็มไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดัดทีหลังนะ ต่อมาครับผมก็จะวัดระยะขึ้นไปจากก้นถึงไอ้วงรีที่มันซ่อนอยู่คือวงรีใหญ่อันนี้อาจจะต้องกะเอาเองแล้วเพราะว่ามันไม่มีจุดไกด์แต่ถ้าใครดูไม่ออกก็ตามที่ผมแสดงอยู่ในรูปไอ้เรื่องกะระยะเคยสอนไปแล้วนะครับย้อนกลับไปดูกันก่อนผมว่าน่าจะประมาณนี้นะทีนี้ด้วยความที่ว่าไอ้ของใสเนี่ยครับมันเริ่มมองทะลุไปเห็นพื้นที่ด้านหลังด้วยแล้วเนี่ยซึ่งมันจะเห็นถึงความสูงของวงรีก้นมาเทียบกับวงรีปากได้ชัดเจนจะเห็นได้ว่าไอ้ตรงปากเนี่ยมันดูเตี้ยกว่าความสูงของวงรีตูดอยู่ค่อนข้างเยอะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันก็สูงประมาณนึงด้วยแหละความห่างมันเลยเยอะถ้าอย่างก่อนหน้านี้มันเป็นวัตถุที่มันทึบๆผมอาจจะให้กะขนาดหรือถ้าวัตถุมันเตี้ยมากๆผมอาจจะให้ความสูงของวงรีช่วงปากกับตูดเนี่ยมันเท่ากันไปเลยแต่ในที่นี้มันทำไม่ได้แล้วเพื่อความเป๊ะครับเราอาจจะต้องมาเริ่มดูสัดส่วนของวงรีแต่ละวงใหม่อย่างวงรีที่ผมกำลังจะวาดเนี่ยโอเคมันไม่มีจุดไกด์เนาะแต่ไอ้วงรีที่มันอยู่ด้านบนเถิบขึ้นไปนิดนึงอันนี้มันเห็นความสูงใช่ไหมที่ผมบอกว่ามันเป็น reflect ดังนั้นเราอาจจะคาดคะเนได้ว่าเฮ้ยความสูงของวงรีอันนี้เนี่ยมันก็น่าจะอยู่ระหว่างความสูงวงรีของคอขวดกับความสูงของวงรีก้นอันนี้ให้คาดคะเนเอาแต่ถ้าเป็นวงรีคอขวดอย่างนี้ผมแนะนำว่าให้วัดไปเลยจะง่ายกว่านะครับคือดูๆแล้วครับความสูงของวงรีนี้เนี่ยมันก็ไม่น่าจะไปทับกับไอความสูงคอซึ่งผมขีดไกลไว้ละแต่ต้องดูสูงกว่าวงรีตรงคอขวดนิดนึงแม่งเรื่องเยอะชิบเป่งวะนะยิ่งเรียนยิ่งยากเอาแต่อยากเทพขึ้นก็ต้องทำใจนะครับต่อมาก็จะเป็นช่วงปากอันนี้แล้วแต่ครับว่าจะเริ่มจากตรงปากมันเลยหรือจะมาเริ่มจากตรงคอขวดก็ได้ผมจะเริ่มจากปากแล้วกันนะเพราะมันเห็นชัดกว่าความกว้าง น่าจะประมาณนี้นะจ๊ะอันนี้ผมจะวัดจากวงรีในนะจะเห็นได้ว่าไอ้ตรงปากเนี่ยครับมันมีขอบอยู่แต่ขอบนอกเนี่ยมันเลยจากระยะโดยรวมของเส้นที่มันพุ่งตรงลงมาเส้นที่มันพุ่งตรงลงมาเนี่ยเราจะต้องมาดูที่วงรีด้านในมากกว่าดังนั้นผมยึดวงรีด้านในแล้วเดี๋ยวค่อยมาเพิ่มขอบให้มันอีกทีหนึ่งส่วนความสูงก็เล็กๆเลยประมาณนี้ชืบใส่วงรีมาบางคนเทพๆแล้วก็ไม่ต้องตีโค้งก็ได้ครับผมคิดว่าผมเทพแล้วกันนะแต่แนะนำว่าใส่โครงสี่เหลี่ยมไว้ก่อนก็ดีกว่าแต่อาจจะไม่ต้องใส่โครงกากบาทละเฮ้ย ใหญ่ไปหน่อยวะเดี๋ยวนะผมดูแล้วมันต้องเตี้ยกว่านี้อีกนิดนึงผิดเป็นครูไง ใครๆก็ผิดกันได้ครับ ต่อมานี้ง่ายและช่วงคอครับ วัดจากปากลงมาอ๋อผมวัดไว้แล้วนี่หว่าประมาณนี้เราจะไปนั่งวัดใหม่ทำไมแต่ความสูงต้องวัดใหม่จะเห็นได้ว่าไอ้วงรีตรงช่วงคอเนี่ยครับมันบุดเบี้ยวๆเนาะเพราะว่าไอ้การหักเหของแสงอะไรตามหลักไอน์สไตน์ทฤษฎีโรเบิร์ตโรเจอร์ครับตรงนั้นตอนร่างโครงทีแรกยังไม่ต้องไปดูก่อนเวลาเราร่างโครงเราก็ร่างโครงวงรีธรรมดามานี่แหละให้มันเป๊ะๆไปก่อนพอเดี๋ยวทำโครงเสร็จหมดแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดัดทีหลังมันจะง่ายกว่าพอถึงช่วงโค้งตรงนี้อาจจะต้องดัดเองนิดนึงครับพยายามโค้งให้มันเหมือนที่สุดแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวเช็คด้วยว่าที่เราไกด์ไว้ตรงนี้ขอบคอถึงขอบเนี้ยมันเป๊ะหรือเปล่าบางทีถ้าเกิดมันสูงไปเตี้ยไปสามารถ adjust ได้นะเพื่อให้ตรงโค้งเนี่ยมันดูสมบูรณ์ที่สุดครับไหนดูสีแต่ผมว่าของผมมัน เหมือนจะนะเหมือนจะสูงไปนิดนึงไม่รู้แหละอะไรสูงเอ้ยไม่สูงว่ะไม่สูงได้อยู่ก็ระแวงไว้ก่อนไง ได้ครับ ปือตรงนี้ไหลยาวลงมา มีติดมนมนนิดนึงโครงก็จะเหลือตรงช่วงขอบปากสำหรับคนเริ่มใหม่เนี่ยผมว่ามันดูยากนิดนึงเพราะด้วยไอการหักเหแสงเงาเนี่ยมันทำให้โครงสร้างมันดูเพี้ยนๆอันเนี้ยมันจะต้องอาศัยประสบการณ์ในการมองโครงสร้างก็คืออย่าไปหลงกับเงาโครงสร้างจริงๆเนี่ยครับมันก็มีแค่ส่วนขอบด้านบนที่มันหนาขึ้นมานิดนึงซึ่งด้านหลังดูเล็กสุดด้านข้างดูใหญ่หน่อยอันเนี้ยผมเคยสอนไปแล้วน่าจะคุ้นๆกันเวลาวาดขอบพวกวัตถุเสร็จแล้วก็สร้างความหนาให้มันอีกนิดหน่อย follow ตามวงรีมาปื๊ดอ่ะจบแล้วแค่นี้ความหนาแล้วทีนี้ถ้าเกิดใครตาดีๆจะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยครับมันมีเส้นวิ่งอยู่บางคนจะหลบทิ้งมันไปก็ได้คือเมคให้มันมองไม่เห็นแต่ถ้าเกิดใครตาดีๆเห็นก็ใส่มาด้วยก็ดีครับเพราะว่ายิ่งใครละเอียดงานละเอียดก็ยิ่งเป็นผลดีกับตัวเองนะจ๊ะทีนี้เอาไงดีเก็บฉลากเลยหรือว่าเดี๋ยวเก็บ detail ขวดให้มันครบก่อนแล้วกันไอ้ detail ขวดเลยแค่นิดหน่อยก็คือมาปรับโครงสร้างอะไรที่มันหักเหตามแสงเนี่ยครับให้มันเหมือนกับที่ตาเราเห็นจริงๆเริ่มจากตัวก้นก่อนก้นเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันมีความหนาขึ้นมานิดนึงคราวที่แล้วบอกไปแล้วก้นมันจะดูเข้มๆใช่ไหมตรงนั้นอ่ะให้เราไกเส้นขึ้นมาไว้เลยจะดีที่สุดคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วไอ้ตัววงรีด้านในเนี่ยครับจะเห็นได้ว่าเฮ้ยด้านซ้ายด้านขวามันดูหดเข้ามานิดหน่อยจากโครงที่เราร่างไว้แล้วยิ่งพอเราเติมตัวก้นตรงนี้ลงไปมันทำให้วงรีมันโดนเฉือนทิ้งแต่ที่ตาเราเห็นจริงๆเนี่ยมันเป็นวงรีแบบเต็มวงดังนั้นให้เรามา adjust ครับอ่ะด้านข้างมันหดลงมานิดนึงแล้วก็หดตามก็เท่านั้นเองทีนี้มาดูตรงช่วงคอครับคอเนี่ยมันก็ไม่ได้เห็นเป็นวงรีลักษณะนี้เนาะอย่างวงรีด้านหน้าจะเห็นได้ว่ามันแบนๆหน่อยแล้วก็ไกลว่าไอ้เส้นแสงเนี่ยมันมีขนาดประมาณไหนส่วนด้านหลังเราจะเห็นว่ามันดูโค้งมากกว่าโค้งที่เราใส่แล้วก็มีความหนาอยู่ด้วยดังนั้นก็ตามมันไปปื๊ดแล้วถ้าเกิดใครเห็นแบบช่วงขอบซ้ายขอบขวาของตัววัตถุเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงของแสงและเงาอยากจะไกด์เส้นมาเลยก็ได้ครับเนี่ยพวกช่วงนี้ปื๊ดผมใส่มาก่อนแล้วกันนะและทีนี้เนื่องจากว่าวัตถุชิ้นนี้มันมีความสูงจนเลยช่วง top โต๊ะที่มันเป็นสีขาวไปเห็น background ที่มันมีสีเข้มครับทำให้ area ตรงช่วงแถวๆเนี้ยมันมีการตัดกันระหว่างเข้มกับอ่อนซึ่งถามว่าจะต้องลงเงาให้มันเข้มไหมถ้าจะเอาเหมือนลงเข้มมาก็ดีครับมันก็มีข้อดีของมันอยู่หรือว่าจะ make ให้ มันสว่างไปทั้งตัวเลยก็ได้ อย่างเช่นแก้วน้ำคราวที่แล้วแต่จริงๆแก้วน้ำคราวที่แล้วไม่ได้ make นะมันเห็นเป็นสีขาวจริงๆเพราะว่าตัวแก้วน้ำมันเตี้ยไงทำให้เวลามันมองทะลุไปเนี่ยมันก็เห็นแค่ช่วง top โต๊ะครับในที่นี้ผมลองเป็นวิธีใหม่ไปเลยก็คือเดี๋ยวจะลองลงเข้มตัว background ให้ดูด้วยโซ ล่างไว้ด้วยก็ดีครับว่ามันเปลี่ยนจากขาวมาเข้มตรงช่วงประมาณไหนทีนี้เนื่องจากการหักเหของแสงอีกแล้วทำให้เส้นนี้มันไม่ได้ตรงเป๊ะมาขนาดนี้มันจะมีความบุดบุดเบี้ยวเบี้ยวนิดนึงแล้วก็ make ให้เส้นมันเอียงๆโค้งๆหน่อย นะมาถึงช่วงสุดท้ายครับก็คือไอ้ฉลากเริ่มจากตำแหน่งของฉลากก่อนอันนี้ผมว่าไม่น่ายากเท่าไหร่วัดจากด้านซ้ายสุดของขวดมาถึงด้านขวาของฉลากก็จะได้ตำแหน่งนี้มาปืดทีนี้วัดจากช่วงตูดมาถึงด้านล่างของฉลากก็จะได้ตำแหน่งนี้มาเช่นกันอันนี้มันจะต้องเอียงโค้งไปตามตัวโครงวัตถุนะไม่ใช่แบบบางคนแม่งใส่แปะตรงๆอย่างนี้เลยก็แปลกครับประหลาดเลยแหละนี่มันต้องโค้งมาตามโครงตูดนี่ทีนี้เราก็วัดจากตรงนี้ไปถึงช่วงจุดสูงสุดเราก็จะได้ตำแหน่งนี้มาอ่ะอันนี้ basic นะพูดแค่นี้น่าจะเข้าใจกัน อีกอย่างหนึ่งผมเห็นว่าด้านซ้ายสุดอ่ะมันเหลือพื้นที่เล็กๆใส่ไว้ก็ดีแต่นี่ไม่ต้องวัดนะมันเล็กเกินแล้วก็ทีนี้ detail ของไอตัวฉลากก่อนที่จะใส่ Font นะเห็นไหมขอบสีดำๆตรงนี้ทำขึ้นมาเลยเหมือนเดิมกะเอาเล็กๆวัดไม่น่าไหวพยายามเว้นขอบตรงช่วงเนี่ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ให้มันดูเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับมันจะได้เท่าๆกันมาถึงช่วงใหม่ครับสำหรับหลายๆคนก็คือการลง Font บางคนเห็นโอ้ยทำไมคนนู้นลง Font เขาไม่เขียนเป็นตัวตัวทำไมเขียนเป็นแถบๆทำไมเขียนเป็นตัวหนอนทำไมเขียนเป็นตัวสี่เหลี่ยมตัววงกลมทำไมบางคนก็เขียนเป็นตัวตัวอ่ะเนี่ยจะมาเฉลยกันการที่เราจะวัดว่าตัวไหนเราควรที่จะต้องเขียนให้มันเห็นชัดๆเลยว่ามันเป็นตัวอะไรอ่านว่ายังไงหรือตัวไหนที่แบบเฮ้ยมันไม่ต้องเขียนให้มันชัดขนาดนั้นก็ได้วะมันขึ้นอยู่กับขนาดครับซึ่งผมเนี่ยจะแบ่งมันออกเป็น3ขนาดด้วยกันก็คือขนาดใหญ่อย่างในที่นี้ก็คือไอ้ช่วงข้างบนเห็นไหมคือผมนั่งอยู่ระยะเนี้ยผมก็ยังเห็นว่าเอ้ยมันเป็นตัวอะไร Font มีลักษณะไหนในลักษณะนี้ให้เราเขียนเป็นตัวตัวไปส่วนไอ้ Font ช่วงล่างๆเนี่ยครับมันก็คือ Font ที่มันมีขนาดเล็กอย่างนี้ผมไปทำเลสิกมาแล้วนะแต่ว่านั่งจ้องเนี่ยมันก็พอจะอ่านรู้เรื่องแต่โดยรวมอ่ะมันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่หรอกมันก็จะเห็นเป็นแค่แถบๆถ้าอย่างในลักษณะเนี้ยก็สามารถที่จะลงให้มันเป็นตัวสี่เหลี่ยมตัวเป็นแถบๆไปได้นะครับแต่สิ่งที่ไม่ควรเลยก็คือบางคนครับทำงี้จึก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 อันเนี้ยเป็นตัวหนอนชุยครับมันทำให้ภาพเราไม่สวยแล้วมันก็ลักษณะที่เราเห็นแบบเบลอๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ลักษณะนี้ด้วยถูกป่ะอย่างนี้ห้ามทำเลยเด็ดขาดถ้าจะทำจริงๆนะมี2ลักษณะก็คือจะทำให้มันเป็นแถบๆอย่างนี้แล้วถมเข้มนิดหนึ่งขึ้นมาก็ได้หรือเกิดใครขยันหน่อยครับขีดเส้นบรรทัดมาปื๊ดแล้วจะแบ่งเป็นตัวตัวหรือว่าเป็นช่วงคำหนึ่งคำหนึ่งใช่ไหมเพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยครับมันจะมีการแบ่งคำเล็กบ้างยาวบ้างสลับกันไปอย่างเงี้ยมันก็จะละเอียดกว่าแบบนี้อาจจะเป็นแบบนี้คำหนึ่งแล้วก็คำสั้นอะไรอย่างนี้นะครับส่วนอีกอันนึงก็คือขนาดกลางนะครับซึ่งอันเนี้ยมันไม่มีเดี๋ยวเราค่อยมาดูใน EP ต่อจากเนี้ยว่าไอ้ Font ขนาดกลางเวลาเจอปุ๊บเราจะต้องวาดยังไงแต่ในที่นี้เอาแค่ Font ขนาดใหญ่กับขนาดเล็กก่อน Font ที่มันอยู่บนตัวฉลากเนี่ยครับมันก็คล้ายๆกับ Font ที่มันอยู่ในหนังสือพิมพ์ในหนังสือที่เราอ่านในสมุดนั่นแหละก็คือว่ามันจะมีการแบ่งเป็นช่วงๆใช่ไหมหนังสือมันก็บทที่หนึ่งมันก็ต้องตัวใหญ่หน่อยส่วนรายละเอียดมันก็จะตัวเล็กๆๆๆๆลงมาพวกนี้เหมือนกันถ้าเกิดมันเป็นชื่อแบรนด์ชื่อสินค้าหรือว่าอะไรที่มันเป็นจุดเด่นของเขาเขาก็จะทำให้ Font มันมีตัวขนาดใหญ่หน่อยซึ่งมันก็จะมีการแบ่งช่องไฟกับไอ้ช่วงตัวหนังสือที่มันมีขนาดเล็กมันอาจจะเป็นใหญ่เล็กใหญ่เล็กใหญ่เล็กเล็กเล็กใหญ่อะไรก็ช่างแม่งเหอะแต่ว่าในที่นี้ครับมันแบ่งเป็นช่วงใหญ่เล็กเล็กเป็น3ช่วงอันนี้โชคดีหน่อยเพราะว่าจะเห็นได้ว่ามันมีเส้นบรรทัดเป็นจุดๆๆๆๆอยู่ใช่ไหมดังนั้นให้เราทำการแบ่งช่วงช่องไฟของตัวหนังสือพวกนี้สักก่อนอ่ะผมวัดจากด้านบนสุดนะครับไปถึงจุดประช่วงแรกจะอยู่ที่ประมาณแถวๆนี้ครับล่างเบาๆเด้ออันนี้แล้วก็วัดจากช่วงนี้ลงมาถึงเส้นปะช่วงต่อไป ได้มาประมาณนี้ทีนี้ก่อนใส่ตัวหนังสือลงไปเนี่ยครับลองมาเช็คดูก่อนว่าเอ๊ะช่องไฟที่เราวาดกับที่เราเห็นเนี่ยมันพอๆกันไหมอย่างอันนี้ใหญ่สุดใช่ไหมกินพื้นที่เกือบครึ่งหนึ่งของฉลากถูกต้องอันนี้ใหญ่รองลงมาแล้วอันนี้เล็กสุดก็ถูกต้องทั้งหมดนะครับต่อมามาดูกันที่ Font ตัวใหญ่ก่อนละกันพวกนี้ก่อนจะใส่ Font ลงไปจำเป็นจะต้องแบ่งเส้นบรรทัดครับคล้ายๆกับในสมุดเลยอะแล้วแต่ใครจะมองว่าเริ่มจากเส้นบรรทัดไหนถึงจะง่ายจะเป็นบรรทัดบนหรือว่าบรรทัดล่างอย่างผมมาคิดว่าบรรทัดล่างง่ายกว่าเพราะว่าอะไรเพราะตอนนี้เรามีเส้นปะจุดๆแล้วใช่ไหมมันห่างจากช่วงบรรทัดล่างเท่าไหร่อันนี้เราสามารถกะระยะได้ง่ายกว่าไอตัวคำว่าอะไรเนี่ย history อะไรเนี่ยทยอะไรสักอย่างนะครับไอคำว่า de France ง่ายกว่าน่าจะเว้นขึ้นมาประมาณนี้ก็ขีดเส้นบรรทัดเหมือนกันปืดแล้วช่วงความสูงของตัวหนังสือไอคำว่า de France เนี่ยมันอยู่ประมาณเท่าไหร่ก็กะเอาเช่นเดียวกัน คือจะมานั่งวัดไม่ได้มันจะวัดไงมันเล็กเกินนะครับลองขีดเป็นเส้นบรรทัดดูก่อนแล้วก่อนที่จะใส่ตัวหนังสือเนี่ยมาเช็คระยะอีกทีหนึ่งว่าพอใส่ทั้งไอ้คำว่า histoire de France ลงไปเนี่ยช่องไฟระหว่าง histoire กับ de France โอเคไหมนะครับมันทำได้แค่นั้นแล้วก็น่าจะเว้นขึ้นไปประมาณ นี้นะผมยึดจาก Font ตัวเล็กนะครับเพราะว่ามันมีขนาด Font ตัวเล็กเยอะกว่า Font ตัวใหญ่ Font ตัวใหญ่เดี๋ยวเราค่อยมาขยายทีหลังก็ได้มันมีแค่ไม่กี่ตัว ผมอนุญาตให้ผ่านแล้วกันโอเคทีนี้หลังจากได้เส้นบรรทัดมาทำยังไงต่อเราควรจะต้องมาแบ่งช่องไฟในแนวตั้งของแต่ละตัวหนังสือเนี่ยให้มันเท่ากันก่อนครับเพื่อที่ว่าอะไรบางคนครับไม่ยอมแบ่งช่องไฟแนวตั้งให้มันเท่ากันเขียนไปเลยเอาไม่เอา history เดี๋ยวผมไม่รู้มันแปลว่าอะไรเอาเป็น de France ดีกว่าอันนี้อ่านง่ายหน่อยสมมุติโอ้โหไม่ได้แบ่งนะ D ใหญ่เท่านี้เลย E สรุปไปถึงตัว E ตัวสุดท้ายโอ้โหแม่งเลยใช่ไหมส่วนใหญ่จะเจอปัญหาอย่างนั้นครับดังนั้นครับในเมื่อเราควบคุมขนาดความสูงมาแล้วเราก็ต้องมาควบคุมขนาดความกว้างของมันด้วยโดยผมอาจจะเริ่มจาก de France เหมือนเดิมเพราะว่าตัว E เนี่ยครับมันวัดมาจากทางขวาของฉลากได้ง่ายกว่าน่าจะเริ่มที่ประมาณแถวๆนี่นะแล้วอันนี้ก็แล้วแต่คนเลยเพราะว่าในบรรทัดเนี้ยมันมีอยู่2คำ de กับ France บางคนครับเขาก็เริ่มวัด E ไปเลยก็ได้แล้วก็ไล่ไป C N A R F แต่บางคนครับอย่างผมเนี่ยจะยังไม่ไล่ก่อนแต่ว่าจะมาดูเป็นคำๆผมจะมาดูที่ตัว F ก่อนว่ามันอยู่ประมาณตำแหน่งไหนเพื่อจำกัดเป็นคำๆก่อนสำหรับผมมันง่ายกว่าในการควบคุมขนาดความกว้างนะครับอ่ะอย่างผมเห็นว่าตัว F น่าจะอยู่แถวแถวนี้ครับแล้วค่อยเป็น DE แถวแถวนี้แล้วผมค่อยมาดูว่ามันมีกี่คำ F R A N C E 6 คำส่วนใหญ่แล้วตัวฟอนต์ภาษาอังกฤษอะแบ่งช่องไฟให้มันเท่ากันเลยยกเว้นตัว I ตัว J อันนี้มันจะเล็กหน่อยแล้วก็ถ้ามันมีฟอนต์ใหญ่ผสมอยู่ด้วยก็เผื่อพื้นที่ให้ฟอนต์ขนาดใหญ่เพิ่มความกว้างขึ้นมานิดนึงอย่างเช่น F ใหญ่สุดผมให้มันเท่านี้แล้วค่อย R A N C E R A N แล้วก็ C E ยิ่งฟอนต์ครับมันออกไปทางด้านข้างมากเท่าไหร่ทางด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะมันจะดูมีขนาดเล็กลงครับตามมุมมองแบบภาพ perspective อย่างเช่นตัว E ตัวนี้กับตัว E ของคำว่า the จะมีขนาดไม่เท่ากันตัว E ของคำว่า the จะดูเล็กกว่าอันนี้ให้จำไว้นะจ๊ะดังนั้นน่าจะแค่ประมาณนี้โอเคเสร็จแล้วทีนี้มาดูคำว่า toilet นะครับไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าเราสามารถที่จะอ้างอิงจากฟอนต์คำว่า the front ได้เลยเพราะว่าตัว E ตัวสุดท้ายของ history เนี่ยสังเกตได้ว่ามันจะอยู่ระหว่างตัว N กับตัว C ก็คือแถวแถว นี้ใช่ไหมเราก็ได้ตำแหน่งของตัวสุดท้ายมาแล้วส่วนตัว H ตัวหน้าที่มันเป็นตัวใหญ่นะครับอยู่แนวเดียวกับตัว D เลยดังนั้นก็คือตรงนี้ที่เหลือเราก็แค่มาดูว่ามันมีกี่ตัวอักษรตัว H ใหญ่สุดอ่ะอย่างอันนี้เป็นตัว I ใช่ไหมถ้าตัว I ผมแบ่งเล็กๆพอมีตัว T ด้วยนะไม่ใช่แค่ตัว I กับตัว J ตัว T เล็กนี่ก็เล็กหน่อยครับ O I ก็เล็กหน่อย R E หลังจากที่เราแบ่งเป็นช่องสี่เหลี่ยมๆอย่างนี้ได้แล้วทีเนี้ยก็ค่อยๆมาใส่แต่ละตัวหนังสือให้มันตรงตามฟอนต์ที่เราเห็นด้วยนะไม่ได้ว่าแบบโอ๊ยยากจังเลยฟอนต์แบบพวกตัวคลาสสิกอย่างเงี้ยหนูขอวาดเป็น modern แล้วกันคือคุณจะวาดภาพเหมือนหรือเปล่าล่ะใช่ไหมมันสวยเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ของมันครับดังนั้นเราอ่ะมีหน้าที่ต้องลอกให้เหมือนไม่งั้นจะมาเรียนวาดภาพเหมือนทำไมยากหน่อยแต่ว่าค่อยๆดัดไปครับเดี๋ยวมันก็ชินเมื่อก่อนผมว่าทำไม่ได้หรอกไม่มีอะไรที่ผมเคยทำได้หรอกครับผมเก่งเพราะว่าผมฝึกเยอะแต่ส่วนใหญ่อะที่วาดกันไม่ได้หลักๆเลยก็คือดินสอไม่แหลมตัวพวกนี้มันต้องการความคมความแหลมของดินสอถ้าเกิดดินสอไม่แหลมก็ 99% น่าจะวาดไม่เหมือนดังนั้นเจอพวกฟอนต์พวกนี้เตรียมดินสอแหลมๆไว้เยอะๆครับแต่อย่างอันนี้ผมก็จะเขียนเป็นแค่ฟอนต์คร่าวๆไปก่อนนะส่วนพวกความเข้มหรือว่าความหนาเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนลงเงาอีกทีหนึ่งตรงนี้อาจจะใช้เวลาเดี๋ยวขอเร่งเวลานะครับ ออกมาประมาณนี้ครับทีนี้เหลือฟอนต์ตัวเล็กตรงนี้ผมทำการขีดเส้นบรรทัดไว้แล้วด้วยนะน่าจะเข้าใจกันอยู่ผมบอกแล้วมันแบ่งได้2กรณีคือจะถมดำเป็นแนวไปเลยก็ได้หรือถ้าเป็นผมอ่ะผมจะแบ่งเว้นวรรคช่วงแต่ละคำแต่ละคำเนี่ยมันจะดูละเอียดกว่านะครับเดี๋ยวทำให้ดูทั้ง2กรณีเลยเดี๋ยวทำบรรทัดบนเป็นแบบแถบแนวเข้มทั้งหมดแล้วเดี๋ยวช่วงล่างเนี่ยผมจะแบ่งเป็นคำคำคำยังไงก็ตามต้องมาดูด้วยว่าตำแหน่งความกว้างของแต่ละแถวเนี่ยมันอยู่ตรงตำแหน่งไหนอันนี้เราก็มีเส้นไกด์ก็คือตัวฟอนต์ข้างบนและอย่างแถวกลางตรงนี้ครับช่วงท้ายๆมันจะอยู่ประมาณช่วงตัว C ก็คือแถวๆนี้แล้วก็ค่อยๆถมดำเป็นแนวๆมาแต่ผมไม่ถมดำมากก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาดูตอนลงเงาอีกทีหนึ่งปืดส่วนบรรทัดบนอยู่แถวๆตัว A ก็แถวนี้ปืดน่าจะไปจบตรงช่วงตัว D เหมือนกันแล้วก็บรรทัดนี้ อยู่ประมาณนี้อ่ะออกมาก็จะอะไรประมาณนี้ทีนี้แถวล่างจริงๆผมน่าจะแบ่งช่อง gap แถวบนวะแถวล่างนี่แม่งแบ่ง gap เยอะเหลือเกิน จริงๆแถวล่างเนี่ยน่าจะลงเป็นแถบ <laughs> ยาวๆมองไม่เห็นอ่ะเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่แถวบนผมแบ่งดีกว่าอย่างตรงข้างบนนี้มันจะมีอยู่ทั้งหมด3คำนะถ้าดูแบบรวมๆคำแรกยาวคำ2คำ3สั้นชึบแล้วก็บรรทัดต่อมาคำแรกสั้นก่อนแต่จริงๆจะมั่วๆเอาก็ได้นะอาจจะไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็ดูเป็นแค่แถบๆอยู่ดีอะแล้วก็ยาวสั้นกลางก็จะออกมาเป็นอะไรประมาณนี้ครับมันก็เพิ่มความละเอียดแหละมันใช้เวลาไม่นานอ่ะผมก็อาจจะแนะนำว่าตรงไหนควรลบก็ลบนะช่วงแถวๆที่ผมลบอ่ะมันตัวใหญ่กว่าช่วงล่างมันพอเห็นช่องแกปช่องไฟระหว่างแต่ละตัวอักษรแต่อย่างช่วงล่างเนี้ยโอ้โหแทบมองไม่เห็นอย่างอันนี้ผมก็อาจจะใส่ไปเป็นแถบยาวๆน่าจะ work กว่าหรือใครจะ make ให้มันมีช่องไฟก็ได้ครับเอาแต่ผมไม่เอาแล้วนะผมเอาแค่นี้แหละขี้เกียจแล้วเดี๋ยวตามไปสรุปกันครับเจอของใหม่ยังไงมันก็ต้องยากขึ้นเป็นธรรมดาครับแต่เดี๋ยวทำไปบ่อยๆมันก็ชินเองครับไม่ต้องห่วงพวก Font พวกฉลากเนี่ยเจอบ่อยแน่ฝึกไว้ตั้งแต่ตอนนี้เจอที่มันยากกว่านี้จะได้ไม่ตกใจไง EP หน้าครับเดี๋ยวมาลองลงเงาของใสกันอีกรอบหนึ่งเอาให้มันแบบเชี่ยวๆกันไปเลยยังไงครับถ้าเกิดไม่อยากพลาดทุกเนื้อหาสาระความรู้ดีๆจาก channel เรากดกระดิ่งกันไว้ครับ YouTube เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งที่คลิปใหม่ของพวกเราลงครับถ้าใจดีหน่อยก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้หน่อยละกันจะเป็นกำลังใจดีๆให้กับพวกเรามากๆเลยครับสำหรับคลิปนี้ครับลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายนะบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้าบ๊ายบาย